กลายเป็นกระแสฮือฮาทั่วประเทศสะเทือนวงการหมอลำ
ค่ะ
เมื่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซุปเปอร์สตาร์ตัวน้อยของพวกเรานะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นเขาเรียกว่าถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากในโลกโซเชียล ในรายการทีวี หรือในกระแสช่องทางโซเชียลต่างๆก็ต้องพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าอย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหนึ่ง น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถูกขนานนามว่าเป็นบุคคลที่มีวาจาสิทธิ์คำพูดของน้องมักจะเป็นจริง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เผยให้เราเห็นแล้วว่าเป็นจริงมาแล้วหลายๆอย่าง
ค่ะ
แล้วก็สื่อใหญ่ระดับประเทศ ยกน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นมาเป็นราชินีหมอลำคนต่อไปหรือว่าเรียกว่าว่าที่ราชินีหมอลำก็ว่าได้สาวสีอ่ะก่อนที่เราจะมาพูดถึงข่าวนี้
ค่ะ ค่ะ
เรามาขอพูดถึงก่อนเมื่อวานนี้อะไร กลายเป็นกระแสฮือฮาอะไรเมื่อคืนนี้เห็นบอสโจยมนินทร์ได้โพสต์กลางดึก
ใช่ค่ะสำหรับบอสโจแล้วก็คือต้องบอกเลยว่าตั้งแต่อยู่ในวงการหมอลำมาก็ไม่เคยที่จะได้รับข่าวที่เป็นข่าวดีแล้วก็ข่าวที่ยิ่งใหญ่ไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้พร้อมด้วยลูกสาวน้องอุ๋งอิงถือว่าเป็นอะไรที่
อืม อืม ครับ
สุดๆค่ะมาถึงจุดนี้ถือได้ว่าบอสโจเนี่ยแทบขนลุก
ครับผม ครับผม
ค่ะ
วินาทีนี้ ไม่มีใครต้านสองพ่อลูกนี้ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
จริงๆ คือโด่งดังแบบเป็นจนถึงขีดสุดอ่ะ
ค่ะ
เรานึกภาพไม่ออกเลยว่าเมื่อก่อนนะ ว่าจะมีหมอลำคนไหนที่จะมาถึงจุดนี้ได้มันก็หายากนะศักดิ์ศรีอาจจะมีแหละแต่หายาก
อาจจะมี
แต่ทีนี้น้องอุ๋งอิ๋งดันแบบว่าเพิ่งเข้ามาอยู่ในวงการไม่ถึง1ปี
ค่ะ ค่ะ
แต่มาอยู่ในจุดนี้ได้มันก็เลยกลายเป็นจุดพีคไงจุดที่ทำให้คนพูดถึงต่อปากปากต่อปากเนี่ยกันเป็นอย่างมากว่า
ค่ะ
อะไรยังไงและอะไรทำให้อุ๋งอิ๋งมาถึงจุดนี้ได้
ค่ะ
อ่า
ก็ตั้งแต่ที่บอสโจยมนินทร์นะคะได้โพสต์บอกว่าเปิดรับ
ครับ อือฮึโอ
แบรนด์พรีเซนเตอร์ต่างๆ
้ใช่ใช่ใช่
เข้ามาได้เลยตอนนี้ก็คือไม่ได้ปิดกั้นเปิดรับครับแล้วก็เมื่อโพสต์เปิดปั๊บทางด้านคลินิก
อืม ครับผม
ชื่อดัง ได้ติดต่อเข้ามาให้ทางด้านบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิงนะคะเป็นพรีเซนเตอร์ในเครือในแบรนด์ผลิตภัณฑ์สินค้าของคลินิกนั้น
พรีเซนเตอร์ อือฮึ อือฮึแล้วก็คลินิกนี้นะครับเป็นคลินิกดังที่มีมากกว่า30สาขาทั่วประเทศ
ค่ะ โอ้โห
โอ้โห บอสโจก็ได้โพสต์นะครับ
ค่ะ
เมื่อคืนนี้เนาะบอกว่าเมื่อคืนหรือเมื่อเช้าก็ไม่รู้น่าจะเป็นเมื่อเช้าเนาะ
ค่ะก็โพสต์
บอกว่าและคลินิกดัง ขอซื้อคิวสาวน้อยเพชรบ้านแพง50คิว ยินดีอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานครับผมโจยมนินทร์กราบขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ก็จากตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเราก็จะเห็นถึงเขาเรียกว่าสปอนเซอร์เนาะที่เข้ากับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเพิ่มขึ้นเยอะมาก
ครับ อือฮึ แต่ปีนี้สปอนเซอร์เขาเยอะนะ
เยอะๆค่ะ
สปอนเซอร์เขาเยอะมากแล้วก็มีอีกโพสต์หนึ่งสาวสีนี่
ใช่ค่ะ ค่ะ
รับสายตี 5ข่าวดีเอาข่าวด่วนข่าวดีรอบดึก
ค่ะ
พ่อโจอุ๋งอิงได้เป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ในเครือคลินิกดังระดับประเทศซึ่งมีมากกว่า30สาขาทั่วประเทศขนลุกมากๆฝันที่เป็นจริง
ค่ะ ค่ะ
ฝันที่เป็นจริงจริงๆเนาะตอนนี้ก็คือได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเป็นยังไงพรีเซนเตอร์ก็เข้าแล้วเมื่อก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะ เข้าแล้วเข้าแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็เป็นงานอันนี้งานรีวิวสินค้างานเหมือนไลฟ์สดขายสินค้าอย่างนี้ก็
ไลฟ์สดขาย เห็นว่าเมื่อคืนนี้ก็ไลฟ์แตกอีกนะคะ
หลายงานใช่ใช่ไลฟ์แตก
หมื่น up
อือฮึ
ยอดเกินเป้ามากๆและที่
ครับผมแล้วก็อ่ะ
สำคัญก็คือทางด้านเจ้าของแบรนด์ก็ต่างติดใจอย่างทางด้าน
ครับ
NB หรือว่าแบรนด์ของครูเบียร์แล้วก็คุณในเงินก็ติดใจ
ครูเบียร์กับคุณเนเงิน
ก็ตามที่จะให้น้องอิงไลฟ์สดอยู่ตลอดก็เห็นได้เลยเนาะน้องไม่ว่างก็ทางด้านเจ้าของแบรนด์ก็มาถึงหลังเวที
ครับ อือฮึอือฮึ
เนี่ย
ครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเนาะที่แบบว่าที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับบอสโจก็ได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งโพสต์นะครับบอสโจโพสต์ว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
ผมและลูกสาวมาถึงวันนี้ได้ยังไง สุดยอดจริงๆเนาะแล้วก็ไปแอบเห็นคุณมะเดี่ยว
ค่ะ ค่ะ
แสนรักนะครับเป็นผู้จัดการของบอสโจโยมานินก็ได้โพสต์นะครับเนี่ยว่า
ค่ะ
ตั้งแต่ผมอยู่วงการนี้มา6ปี ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้มานั่งร่วมประชุมโปรเจกต์มูลค่ามากขนาดนี้
ค่ะ
แล้วก็ปักหมุดไว้ว่าเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าแฮชแท็กบอสโจอุ๋งอิงแล้วก็ปักหมุดอีกบอกว่าเหมาคิวสาวน้อยเพชรบ้านแพง50คิว on tour
อือหือ
ยังไงล่ะสาวสีเนี่ยเห็นไหมเหมือนที่เราบอกไว้นั่นแหละว่าวินาทีนี้คืออะไรก็ฉุดความปังความปังความฮอตของบอสโจกับอุ๋งอิงไม่อยู่
ค่ะ คือจะบอกว่าหลากหลายโปรเจกต์มากตั้งแต่ meeting เนาะที่สนามหลวงแล้วก็มีโปร้
อือฮึ โอ
เจกต์ร่วมกับเฮียหน่อย
meeting เหรอสนามหลวงเป็นงานอันนี้ไม่ใช่เหรอ
เป็นงานที่บอสโจกับอุ๋งอิงได้เข้าร่วมในงานนี้แล้วก็เหมือนกับบอสโจจะทำเป็นเหมือน meeting ด้วยนะ
แต่ meeting อ่ะเขากำลังหากันอยู่ว่าเขาจะไปลงที่ไหนใช่แต่งานสนามหลวงน่าจะเป็นงานจัดต่างหากใช่
ใช่ไหมคะ อ๋อต่างหาก ก็คือหลากหลายโปรเจกต์มากเลยนะคะแล้วก็โปรเจกต์กับเฮียน้อยอีกเนาะก็คือตอนนี้เราต้องมาติดตามกันว่าโปรเจกต์ไหนที่จะปล่อยมาก่อนแล้วก็ผลิตภัณฑ์ไหนหรือสินค้าตัวไหนที่จะเข้ามาก่อน
อืม ครับ อืม อือฮึ ครับเนี่ยก็เข้ามาแล้วตัวหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ก็รอดูตัวต่อๆไปแล้วกันว่าไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้แน่นอนสำหรับผลิตภัณฑ์ที่จะเข้ามา
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าก็ปังจริงฮอตจริง
ปังจริง
คือเกินต้าน
คือถ้าจะบอกว่าถ้าใครได้ดูไลฟ์
ครับ
ใน TikTok จริงๆนะคะก็คือจะเห็นได้ว่าน้องพูดแค่ไม่กี่คำแฟนคลับ
อือฮึ อืม
FC ก็หลั่งไหลเข้าไปซื้อแบบถล่มทลาย
อือฮึ
มากๆเรียกได้ว่าน้องอุ๋งอิงเนี่ยก็คือ พูดอะไรออกมาแฟนคลับ FC ก็พร้อมที่จะ support
อืม
นี่แหละเป็นตรงนี้ที่เราพอเห็นแล้วเราปั๊บเออจริงๆนะเรากดแทบจะไม่ทันเลยนะบ่าวโจ
อืมอืมอืม
รอบนั้นก็เหมือนน้องได้ iPhone 15 เนาะที่ทำยอดทะลุเป้าเนี่ยยอดทะลุตลอดเลยสำหรับน้องอุ๋งอิงค่ะ
อืมใช่ใช่ใช่ ครับ ครับผมแล้วก็เหมือนที่ขึ้นไปเมื่อต้นคลิปที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งมีวาจาสิทธิ์วาจาสิทธิ์ยังไงมันเห็นมาแล้วหลายๆอย่างตั้งแต่ว่าหนาแบบแบบ15พอดังก็ดังจริงทำให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือพีคมาถึงจุดสูงสุดแบบ
ค่ะ ค่ะ ก็ดังจริงอ่ะ
คือไม่คิดไม่ฝันว่าหมอลำจะมาอยู่จุดนี้ได้แต่พอมาเห็นแล้วเรารู้สึกปลื้มใจแล้วก็
ค่ะ
ภาคภูมิใจแทนทั้งบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีแบบ หลายๆคนก็พูดไว้ว่าพออุ๋งอิ๋งดังอุ๋งอิ๋งเป็นกระแสก็ไม่ใช่รวยแค่อุ๋งอิ๋งคนเดียวทำให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนสมาชิกทุกคนหรือว่าครอบครัวทุกคนเนี่ยก็ได้งานมาด้วยก็แล้วก็ได้แบบกระแสแล้วก็ทำอย่างช่องทางออนไลน์ก็เติบโตเพิ่มมากขึ้นแล้วงานจ้างอย่างเห็นไหมเหมา50คิวมั่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
on tour ทีละ10กว่าวันมั่งอย่างเงี้ยถ้าเป็นกรุงเทพเนาะแล้วก็คิวงานแทบไม่มีวันว่างเลยโอ้โห
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆแล้วก็คำหนึ่งอุ๋งอิ๋งบอกไว้ว่า
ใช่
อุ๋งอิ๋งจะพาพ่อโจรวย100 ล้าน
อืมใช่
ผมว่าก็ใกล้เป็นจริงแล้วนะถ้าสมมติว่าคิดเฉพาะคิวงานฤดูกาลที่แล้วตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ก็เกือบ100ล้าน อันนี้เฉพาะคิดแค่เฉพาะรายรับนะอันนี้เราไม่ได้รู้รายจ่ายหรอกว่ายังไงบ้างอันนี้เราเห็นแต่รายรับแล้วตั้งแต่ปิดฤดูกาลมาก็ยังมีมินิคอนเสิร์ตมาทุกวันแล้วหลังจากเปิดฤดูกาลมาก็ยังมีงานออกรายการบ้างออกคอนเสิร์ตบ้างบางวันก็สองงานเนาะวิ่งงานกลางคืนงานเช้าด้วยอะไรด้วยคือเห็นไหมงานมันเต็มตลอดเวลาเสาสี
ค่ะ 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 ค่ะ
เออ
ก็เป็นจริงอย่างที่น้องอุ๋งอิงได้เคยบอกไว้ว่าอยากให้มีงานทำทุกวัน
เนี่ย อืม ครับ
อยากให้ทีมงานสาวน้อยได้มีงานทำทุกวัน
อืม
พี่ๆเพื่อนๆพี่น้องในวงเนี่ยจะได้มีเงินมีงาน
ครับผม
และอีกอย่างนะคะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ใช่เฉพาะว่าในเครือสาวน้อยเท่านั้นแม้แต่ญาติพี่น้องทางบ้านไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษสร้างบ้าน
อืม อือฮึ อืมอืม
ก็ได้มีรายได้เพิ่มจากน้องอุ๋งอิงขณะที่เข้ามาสร้างบ้านด้วยนะบ่าวโจ้เพราะแฟนคลับ
ครับผม
FC ก็ให้ความสนใจ
อืม
ถ่ายคลิปบ้านถ่ายการสร้างบ้านมาเนี่ยแฟนคลับก็เข้าไปดูกันเยอะมาก
อืมอืม ครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมได้ขึ้นไปเมื่อต้นคลิปเนาะอันนี้เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเข้าเรื่องตอนท้ายคลิปเนาะ <laughs> เข้าเรื่องเลยนะที่บอกว่าสื่อใหญ่ยกน้องอุ๋งอิ๋งเป็นว่าที่ราชินีหมอลำคนต่อไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเขาเรียกว่า อนาคตราชินีหมอลำก็ว่าได้เพราะว่าเห็นจากเนี่ยเห็นจากพัฒนาการของน้องการร้องการรำแล้วก็เห็นจากคิวงานเห็นจากที่น้องนำพาหมอลำให้หมอลำเป็นกระแสเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
วงการหมอลำคึกคืนมากขึ้นหนึ่งแหละต้องยอมรับจริงๆถ้าไม่ได้ค้านอะไรแล้วนะยอมรับเลยว่าหมอลำคึกคืนมากขึ้นเพราะอุ๋งอิ๋งจริงๆคนอื่นก็อาจจะมีส่วนช่วยด้วยแต่อุ๋งอิ๋งก็คือเป็นตัวที่เด่นจริงๆไงสาวสีทำให้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
คนที่ไม่เคยดูหมอลำมาก่อนหันมาดูหมอลำก็เพราะอุ๋งอิ๋งหรือว่าคนที่เลิกดูหมอลำไปหลายๆปีแล้วก็กลับมาดูหมอลำก็เพราะอุ๋งอิ๋งนี่ก็มีมากมายเลยเพราะฉะนั้นแล้วอนาคตของเธอนะครับถ้าเธอจะขึ้นมาเป็นราชินีหมอลำคนต่อไปอันนี้ก็ไม่แปลกเพราะว่าด้วยศักยภาพด้วยความสามารถด้วยพรสวรรค์แล้วก็ด้วยความพยายามของเธอเธอทำได้แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
จริงๆอือฮึ
ค่ะ
แล้ววันนี้เนาะเราสองคนก็เนี่ยครับผมก็มา พูดคุยถึงเรื่องของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ว่าจะเป็นหลากหลายเรื่องราวนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเนี่ยแบรนด์พรีเซนเตอร์ข้าวแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือคิวงานนะครับที่ทางแบรนด์สินค้าก็ได้เหมาคิวงานอุ๋งอิ๋งคิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ค่ะ
50 คิวงานอันนี้ก็เราก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันปรากฏการณ์นี้ที่จะเหมาไปถึง50คิวงานนี้มันคือเกินเดือนนะเดือนหนึ่งมีแค่30วันอันนี้เหมา50คิวงานนี่มัน
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหหลายเดือนเลยนะสาวสี
ใช่ใช่ก็คือแบบสุดๆแล้วนะณตอนเนี้ยก็คือต้องบอกเลยว่าอุ๋งอิงมาเป็นอันดับต้นๆจริงๆสำหรับวงการหมอลำแล้วที่ทำให้เราได้เห็นถึงอะไรหลายๆอย่างที่เราแทบจะไม่เคยได้เห็น
ครับ ครับ
เรียกได้ว่ามาสร้างปรากฏการณ์ มาสร้างปรากฏการณ์จริงๆสำหรับเธอคนนี้สาวน้อยมหัศจรรย์สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับผม ครับผมที่มาพร้อมกับพรสวรรค์และก็ความสามารถ
ค่ะ ค่ะ
เรานะครับผมในฐานะ FC แฟนคลับนะครับก็มาให้กำลังใจเธอกันดีกว่ากับคุณพ่อของเธอก็คือบอสโจยมนินนะครับว่า
ค่ะ
คือฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงตอนนี้เธอถึงฝันแล้วบอสโจก็ถึงฝันแล้วเหมือนบอสโจโพสต์ว่าฝันเป็นจริงแล้วแต่ว่าผมเชื่อว่ายังไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่นอนนะครับอุ๋งอิงกับบอสโจแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะต้องเติบโตไปมากกว่านี้อย่างที่เราคาดไม่ถึงแน่นอนเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจอุ๋งอิงแล้วก็สมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับก็คือขอให้ปังๆมีงานเพิ่มขึ้นแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ขอให้มีงานอะไรออกมาหรือว่าทำผลิตภัณฑ์หรือว่าอะไรคือในอนาคตเนาะก็ขอให้ปังๆทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับสาวสีเมืองเลยกับบ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ